สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มาครับ มากินข้าวแลงนำจ่าเดือนครับ ขี้ตะเว็นตกดิน ขี้ตะเว็นแยงตาพอดีครับ มาครับ มื้อนี้ตำหมากแตงครับ กับซี้นแห้งครับผม โอ้ย ลืมเอาบ่วงมาวะ เอาละวะ มาเลยครับ แซ่บๆ จ่าเดือนครับผม โอ้ มันมีกะหลายนะพี่น้อง <coughs> มันมีหลายพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง ตำหมากแตง มีไส้กรอกเนื้อครับ นี่ไส้กรอกเนื้อแล้วนัว อบเอาครับพี่น้อง บ่ได้ย่าง บ่เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ของฮ้อน มาครับ ไผบ่ทันกินข้าวแลง บรรยากาศข้างหลังครับ บรรยากาศไฮ่มันครับผม ไส้กรอกเพิ่นนี่นัวอีหลีพี่น้อง โอ้ย ปกติมันใหญ่กว่านี้ อบแล้วน้ำมันมันออกครับ เหลือแต่เนื้อครับผม นี่ครับ แซ่บอีหลี กินสามปั้นอิ่มครับ ปั้นที่สอง ขอโทษขออภัยด้วยครับผม โอ้ย ขึ้นดังเว้ย <coughs> จักแมงมี่จักแมงวัน โอ้ย สิแค้นเขาเบิ่ง ว้าย คันบ่มีน้ำตายเลยพี่น้อง <coughs> กินแซ่บหลายครับผม จ่าเดือนตำเองนะครับ ตอนปลาแดกปลาโขง ช่วงนี้เจริญอาหารอีหลีพี่น้อง ตำบักแตงพี่น้อง เข้ากันดีขนาดกับตำ กับ <coughs> ซี้นแห้ง ไส้กรอก ช่วงนี้ฝนบ่ตกพี่น้อง <coughs> ตกก็ตกบ่แฮง <coughs> ธรรมดาครับ หน้าฮ่องหน้าท่งหน้าท่าเขาเจ้าก็ดำนาแล้วเบิดแล้ว นี่นาโคกนะครับ ใส่ได้แต่มันครับผม โอ้ย คักขนาดพี่น้อง โอ้ อบอันนี้คักได้บ่นี่ อบแห้งได้พี่น้อง อบเอาน้ำ เอาพวกไขมันมันออกครับ เหลือแต่เนื้อ ไส้กรอกงัวพี่น้อง เนื้อชัดพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน จ้ำน้ำมันก็แซ่บ ตำหมากแตง หาลางคนเพิ่นก็ว่าจ่าเดือนบ่เว้า มีแต่กิน กิน กินว่าซั่น ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยครับผม ติชมกันได้ โอ้ คักอีหลีพี่น้อง ตำบักแตง อิ่มเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม มื้อหน้าจ่าเดือนสิหาแนวแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า กับบรรยากาศยามแลงๆ ครับผม นี่นะครับ ทางหลังนี่จะเป็นไฮ่มันครับผม เพิ่นไถนาแล้วก็เฮ็ดไฮ่มัน เพราะว่าข้าวมันบ่ค่อยได้ปานใดครับผม เป็นนาโคกเนาะครับ ได้แต่ข้าวดอ เอา สำหรับมื้อนี้จ่าเดือนก็หาแนวกินมาฝากพี่น้องอีกคือเก่าตอนแลงๆ ครับ มื้อนี้ตำบักถั่วกับไอ้ซี้นหลอดนะ ซี้นแห้งบ้านเฮา เนื้องัวนะ แล้วก็ไส้กรอกเนื้อ ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ก็บ่มีหยังหลายนะครับ สำหรับจ่าเดือนก็ได้ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศ ที่จ่าเดือนบ่ได้เอ่ยมาเนี่ยก็ที่รับชมจ่าเดือนก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ให้ตลอดนะครับ ขอการรับชมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน จงมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนนะครับ พ้อกันในคลิปหน้านะครับผม จ่าเดือนสิหาแนวแซ่บมาฝากคือเก่า สำหรับมื้อนี้จ่าเดือนก็บ่มีหยังหลายครับ ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับ